สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนครับผมมาพบกับช่องบักหล่าลูกกกอีกคือเก่าพี่น้องครับ ช่วงเวลาหกโมงแลงพี่น้องครับ เดี๋ยว กำลังจะไปตลาดครับแต่ว่า รดน้ำดอกไม้ให้ ให้ปลาก่อนนะครับ ให้อาหารปลาก่อน เอาโฮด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  ช่วงแรงแรงๆ พอดีป้าเพิ่นบ่อยู่ครับ ฝาก รดน้ำดอกไม้ต้นดอกไม้ให้อาหารปลานำครับ เลี้ยงปลาพร้อมเด้ ช่วงแลงๆพี่น้องแดดร่มลมตกครับ ทางระยองทางอีสเทิร์นซีบอร์ดครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปตลาดพี่น้อง กำลังสิไปตลาดครับหาซื้อแนวกินก่อน เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งว่าเราสิได้หยังกินมื้อนี้ อาจจะเป็น แนวมาเฮ็ดกินแลงก็ได้ อากาศก็ เริ่มเข้าที่แล้วครับ ร้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่นสิหลุด
เอ้ บ่หลุดดอก บ่หลุด เนาะพี่น้องเนาะบ่หลุดครับ สายยางมันบ่ค่อยแน่น
อืม
อืม แต่ว่าต้นดอกไม้เพิ่นก็ปลูกอันนี้เนาะปลูกดีเดะ
อยู่อิสราเอลเนาะ จำลองอิสราเอล
อืมจำลองจำลองประเทศน้องมาไว้ จะเป็นอั่น จะเป็นสวนต้นดอกไม้นั่นล่ะ แต่ว่า เวลาอั่นเอาไปปลูกเองบ่ค่อยเกิดดอกมันตาย แต่คนอื่นปลูกน่ะ
ปลูกหยังบ่ขึ้น
ปลูกบ่ขึ้นอีหลี
บ่ขึ้น
ปลูกบ่ขึ้นอีหลีพี่น้อง
เลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็บ่มี
นี่ แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ออกทันได้ออกดอกเนาะมัน วิดยามมันแล้วเนาะ
เลี้ยงอ้วนแหน่แต่ผัวล่ะ
ไปครับวันนี้ให้แม่บ้านเป็นคนขับรถครับอู้ เห็นแต่หัว ไปกันเลยครับโอ้ยรถหลาย
ว่าโทรศัพท์สิหล่นสิมือ
ครับพี่เส
ไม่รู้
จะไปให้
เออ
เออ
จับไป
พาพี่น้องไปตลาดก่อน
โอ้คนนี้กีดาตัวนี้
เห็นบ่
นี่เด็กที่สุด แรปเตอร์ ไว้แบตคนนี้ วิ่งหนีเลย
เห็นแต่หัวโขโลอยู่ครับ <laughs> ขออนุญาตบัตรคำด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศแลงๆครับ ช่วงแลงๆวันอาทิตย์พี่น้อง ช่วง เวลาหกโมงครับหกโมงแลง ไปเลย ออกซ้ายไป
โทรศัพท์โต๊ะ
เอาเลยครับ
เออ
อ่าครับตอนนี้เฮาก็ฮอดแล้วครับผมตลาดมายังพรพี่น้องครับฝั่งขวามือนี่ครับ
ได้เลยค่ะมาทำละมาทำ
เว้าว รุนร้ายรุนร้ายรุนร้าย โอเค ไปเลย ไปเลยไปเลยตามไปเลย นี่
ให้ไปลงสีจ้ะ
<laughs> มาแล้วฮอดแล้วครับตลาดมายังพรครับพี่น้องครับโอ้
ถ้าที่บ้านมันตลาดจ้ะ
ตลาด นี่นี่ก็ได้เออนี่ นี่เข้าไปเลย อู้ เสื้อผ้าหลายเลยพี่น้องครับตลาดเนี่ยมายังพรยามมื้อแลงครับ นี่ให้แม่บ้านจอดก่อน ไปครับตามแม่บ้านไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะพาไปไส ไปหาเบิ่งได้กินก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดมายังพรครับผม ทางนิคมอีเทิร์นซีบอร์ดครับพี่น้อง ทาง อมตะซิตี้ครับมาพี่มาพี่ ภูเขาโอน้ำทั้งอมตะซิตี้ทั้งนิคมอีเทิร์นซีบอร์ดครับพี่น้องครับทางระยองเฮา ตลาดใหญ่พี่น้อง ของขาของขายก็หลายครับหลากหลายครับทั้งเสื้อผ้าทั้งแนวกินมีเบิดพี่น้องเลย เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงในตลาดครับโดนๆพี่น้องผมได้มาเทื่อครับ โดนๆสิได้มาเทื่อนึงครับ โอ้ลิขสิทธิ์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  ไปต้องกลัวครับไปต้องกลัวไปต้องกลัวต้องกลัวโอ้นี่ครับ โอ้เพลงลิขสิทธิ์ไอ้ไผ่พงศธรครับ มีครับบรรยากาศข้างในครับตลาดครับ กับเขากับขากันหลาย เนี่ยอยากได้กินบึดพี่น้องครับมันจะมีเงินมากครับซื้อได้เลยครับ <laughs> คิดว่าอยากกินเอ่อ ต้มยำปลาคอพี่น้องครับเดี๋ยวก็เลยมาหา อุปกรณ์ก่อน มาหา ของก่อนครับผมโอ้ลิขสิทธิ์หลายแท้ ไปครับตามแม่บ้านไปเฮา โอ้ ของแท้ดี ลิขสิทธิ์ก็หลายครับ ไอ้ไผ่พงศธรพร้อม โอ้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 เร็ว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 โอ้คนหลายดีพี่น้องครับ คือคืนครับยามมื้อแลงครับ ตลาดมายพรเฮา หลากหลายครับผมส่วนมากก็เป็นพี่น้องชาวโรงงานเฮาแหละครับมาหาอยากได้กินครับเฮ็ดได้กินยามมื้อแลง เออครับผม ร้านผักก็บ่อึดครับ เลี้ยงไร่สายเลยพี่น้องครับ หลายครับ นี่ผักเฮาก็หลาย บึดเลือกเอาเลือกหาได้เลยครับพี่น้องครับอยากแนวใด บึดแต่ได้กินครับโอ้เอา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  ปลาคอหาปลาคอครับพี่น้อง ไว้ร้านนี้ได้บ่นั่นเนาะ ปลาคอนะ เออ มึงดู มีปลาคอบ่น้อ เออ ปลาคอบ่มีพี่น้องเดี๋ยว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 ไปครับตามแม่บ้านไปครับผม ปลาคอบ่มีพี่น้องครับมื้อนี้ บ่พอปลาคอ <laughs> โอ้ยลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ โอ้ โอ้คือคืนครับคือคืนยามมื้อแลงครับ ผลไม้ก็มีครับ มาเบิ่งครับว่าเบิ่งร้านทั้งฟังอีกร้านหนึงครับ มันมีหลายร้านอยู่พี่น้อง ไปยังไปยังไป โอ้ อาติดติดติดตับตับด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าลิขสิทธิ์ครับผม เปลี่ยนแนวครับพี่นี่ครับ เป็นแกงหน่อไม้พี่น้องครับโอ้ หาแกงหน่อไม้ก่อนครับนี่เออเออเออเอาแกงหน่อไม้ดีกว่า นี่ครับ ร้านเพิ่น เพิ่นมีเตรียมมาให้แล้วพี่น้องครับแกงหน่อไม้ครับ นี่ครับ มีข้าวเบื่อพร้อมเด้นี่นี่ พร้อมเลยนะพร้อมแกงเลยพี่น้องผักก็มีเห็ดก็มีเพิ่นให้เฮ็ด เฮ็ดเป็นชุดให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เฮ้ยได้กินแล้วมื้อนี้ครับผมโอ้ สะดวกสบายครับพี่น้องครับนี่ตลาดจะมาแรงครับพี่น้องครับ ลิขสิทธิ์ก็โอ้คักขนาดเลยจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมช่องน้อยๆช่องบักหล่าลูกกกกับพี่น้องเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ